ฟ้าพยากรณ์สวัสดีค่ะ คนมีเสน่ห์ คนเจ้าชู้ สังเกตได้ในลายมือนะคะ สัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่มีเสน่ห์ ดึงดูดใจผู้คนให้มาหลงไหล ให้มารัก ให้มาหลงรัก นั้นมีสัญลักษณ์เป็นยังไง มีลายมือเป็นยังไง คลิปนี้มีคำตอบ มาชมกันเลยนะคะ ว่าเส้นอะไรที่บ่งบอกว่าเราตัวเราเป็นคนมีเสน่ห์ หรือเราไปแอบดูมือของเพื่อนเรา แฟนเรา ดูเขามีเขาจะเป็นคนมีเสน่ห์ไหม มาชมกันเลยค่ะ เส้นแรกเลย เป็นเส้นวงศุกร์นะคะ เส้นที่หนึ่งก็คือเอ่อเส้นวงศุกร์ก็คือเส้นที่เกิดระหว่างเนินพฤหัสกับเนินเสาร์เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือว่าจะเริ่มจากช่องนิ้วชี้กับนิ้วกลาง หรือเนินพฤหัสกับเนินเสาร์นะคะ แล้วก็เป็นเส้นโค้งแอนไปสิ้นสุดระหว่างที่ช่องนิ้วนางกับนิ้วก้อย หรือเนิน หรือเนินอาทิตย์กับเนินพุธแบบนี้นะคะ ใครที่มีจะเป็นเส้นลึกๆชัดเจนโค้งมาแบบนี้ก็ได้โค้งมาสวยๆแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นเส้นขาดขาดปะปะอย่างนี้ก็ได้ ให้ดูปุ๊บรู้ดูออกเลยว่าเป็นเส้นลักษณะโค้งมาจากร่องนิ้วชี้นิ้วกลางแล้วก็แอ่นลงมาอย่างนี้เลย ใครที่มีเส้นลักษณะแบบนี้ ก็ใครที่มีเส้นวงสดวงศุกร์ก็คือว่าหมายถึงว่าเป็นคนที่เป็นคนที่ออกแนวเป็นคนที่รักสวยรักงาม จิตใจอ่อนไหวนะคะอาอาจจะเป็นด้วยบุคลิกของเขา แต่งตัวดี รักสวยรักงาม บุคลิกดี จึงทำให้เขาได้ดึงดูดใจ ดึงดูดคนทั่วไปที่พบเห็นบวกกับเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีด้วย ดังนั้นเส้นวงสุดก็เหมือนกับแบบดึงดูดเพศตรงข้ามให้มาหลงไหลได้ แล้วก็มีอีกนะคะ อย่างมาดูตรงเนินสุขคือเนินตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนินสุขนี่คือถ้ามี ถ้าบริเวณเนินสุขมีเส้นที่เป็นลักษณะ มีเส้นลักษณะอุปถัมภ์เยอะ แบบนี้ ใครที่มีใครที่บนเนินสุขมีเส้นอุปถัมภ์เยอะๆแบบนี้หมายเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าเป็นคนเจ้าเสน่ห์ได้เหมือนกันเพราะว่าการที่มีคนมาสนับสนุนไม่ได้หลายไม่ได้ไม่ได้หมายถึงญาติพี่น้องของเราอย่างเดียวยังหมายถึงคนรักคู่ครองเพื่อนฝูงมิตรสหายมาคอย มาคอยสนับสนุนอุปถัมภ์เราช่วยเรา support เรา ในเรื่องต่างๆดังนั้นก็ถือได้ว่าเราก็เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีอะค่ะเรามีเสน่ห์คนถึงอยากจะมา ช่วยเหลือสนับสนุนอุปถัมภ์เรา ต่อไป มาดูตรง ตรงโคนนิ้วก้อยตรงนี้นะคะถ้าตรงสันมือนะคะก็จะมีถ้าใครมีเส้นลักษณะเป็นเส้นสมรส เยอะๆเยอะๆแบบนี้นะคะเป็นขีดมาเยอะๆแบบนี้ก็บ่งบอกได้ว่าเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์เหมือนกันนะคะก็คือว่า เป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่ามีคนให้เข้ามาศึกษาดูใจเยอะนะคะเข้ามาเป็นระยะระยะไม่ขาดสายพอคุยกับคนนี้เลิกล้างกันไปก็มีคนใหม่เข้ามาคุยต่ออย่างนี้นะคะแสดงว่า ก็เป็นคนก็ถือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์เจ้าชู้เหมือนกันนะคะที่มีคนมาพูดคุยเข้ามา เอ่อเข้ามาให้ศึกษาดูใจ เยอะหลายคนนะคะ สองสามคนขึ้นไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง เหมือนจะดูเหมือนจะไม่ไม่เกี่ยวข้องแต่มันก็ใช่อยู่นะคะตามตามหลักๆที่เคยแบบ อ่าที่เคยดูมาหรือว่าอะไรนะคะก็คือว่าเส้นอาทิตย์ลักษณะมีเส้นตัดเส้นขวางแบบนี้เยอะๆนะคะ ก็คือว่าหมายความว่า เนินอาทิตย์เนี่ยมันหมายถึงเนินที่เกี่ยวกับชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองนะคะการที่มีเส้นมาตัดมาขวางเยอะแบบนี้แสดงว่ามันก็คือการที่เราอุปสรรคปัญหามาทำให้เราเสียชื่อเสียเสียงนะคะ ดังนั้นเราก็เกี่ยวโยงไปถึงการที่เราคบซ้อนคบหลายคนหรือมีคนให้เข้ามาเยอะทำให้เราเกิดการมีปัญหาขึ้นมีปัญหาด้านความรักขึ้น ดังนั้นก็บ่งบอกได้ว่า จะเป็นสัญญาณให้เรารู้ว่า เพราะความมีเสน่ห์ของเจ้าชะตา ความเจ้าชู้ของเจ้าชะตา นำมาซึ่งความเสียชื่อเสียเสียงเสีย เสียเสียงได้อย่างนี้นะคะ แล้ว กลับมาที่เนินสุขเหมือนเดิมถ้าใครมีดอกจัน หรือดอกพิกุลบนเนินสุขแบบนี้นะคะ นี่ก็บ่งบอกว่า เป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะใครที่มีดอกจันขึ้นบนเนินสุขใครที่ยังไม่ได้แต่งงานก็จะเป็นสัญญาณที่บอกว่า ถ้าคบแฟนคบกันอยู่ก็อาจจะได้แต่งงานเร็วๆนี้หรือว่าอาจจะมีคนเข้ามาให้เรา ให้เราได้ศึกษาดูใจถึงขั้นคบกันจนขั้นถึงขั้นตกแต่งนะแต่ตกแต่งกันได้เลยนะคะ และอีกเส้นสุดท้ายที่นำมาฝากเพื่อนๆกันนะคะคือเส้นนี้ค่ะ คือเส้นระหว่างเนินศุกร์โค้งไปยังเนินจันทร์ออกลักษณะแบบนี้นะคะเรียกว่าเส้นเอ่อเรียกว่าเส้นเวียรัสเวียนะคะหรือเป็นเส้นเกี่ยวกับอืมเป็นเส้นเส้นราคะนะคะถ้าตามตามตำรา หัตถศาสตร์ไทยนะคะเรียกว่าเส้นราคะใครมีเส้นราคะนี้เกิดขึ้น ก็แสดงว่าเป็นคนที่ เจ้าชู้นะคะมีคนรักคู่ครองคู่ควงหลายคนนะคะ ถ้าปรากฏอยู่ในมือ สนในมือใครหรือว่า ถ้าปรากฏอยู่ในมือนะคะก็ บ่งบอกเลยว่า เป็นเส้นที่ โอ้มีเสน่ห์มากมายเลยนะคะเออทำให้คนหลงไหลรวมทั้งตัวเราก็ฝักใฝ่ทางด้าน การอารมณ์เกินความพอดีไปอีกด้วยนะคะแบบนี้จะเป็นเส้นโค้งแบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นเส้น ลักษณะเป็นคลื่นโค้งๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาละค่ะ ใครมีเส้นไหนกันบ้างลองดูในมือไปเลยนะคะ นี่นะคะ เราพอจะเป็นคนมีเสน่ห์กับเขาไหมนะคะ เราดูลายมือด้วยตนเองได้ง่ายๆเลยแค่แบมือมาแล้วหาเส้นตามคลิปของอิงฟ้าพยากรณ์นำมาเสนอนี่นะคะค่ะ คลิปต่อไปมีอะไรดีๆมาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกรอติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ